เจ้าเอเลี่ยนขาหุ่นยนต์รวมร่างครับผม ว้าว ออกมาเป็นเจ้าพรีเดเตอร์มาเข้าไปยิง โอ้โห stun รถจี๊ปทหาร รวมร่าง เฮ้ย กลายเป็นรถถัง โคตรแรงครับผมรถถัง ยิงหืมทหารตัวแตก เมื่อพวกเอเลี่ยนได้บุกมายังอาณาจักรของพวกของเล่น เราจะต้องหยุดพวกมันให้ได้ พวกมันมีหลากหลายสายพันธุ์มาก ไปต่อสู้กันเถอะ เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋มาไปนะครับกับเกม Merge Master Alien รวมร่างปะทะกองทัพเอเลี่ยน นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นพลทหารของเล่น และพวกฝูงเอเลี่ยน เราจะต้องรวมร่างเจ้าพวกนี้ เพื่อให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น ใช้ในการเอาชนะคู่ต่อสู้ทีมอื่นๆ นั่นเองนะครับผม เราจะได้เล่นเป็นทั้งทหารและก็ทั้งเอเลี่ยนกันเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้จะมีการต่อสู้ที่น่าสนใจขนาดไหนกันนะ เริ่มมาก็ไฟไปเลยเพื่อน มายิงปืน ปิ้วว้าว ตัวแตก อือหือเรียกเจ้าเอเลี่ยนโอ้ยออกมาแล้วเพื่อน จู่โจม ยิง เอาละยิงไป นั่นแหละเอเลี่ยนโดนฉก อื้อหือเลือดกระฉูดว้าวเรียบร้อย ชนะจนได้อื้อหือเอาเงินคูณสิบเลยละกันนะ เรียกเอเลี่ยนตัวต่อไป นำเจ้าเอเลี่ยนรวมร่างครับผม โอ้โห นี่มันเจ้า raptor เอเลี่ยนหัวฉลามหัวค้อน โจมตีแต่ละครั้งจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ศัตรูติดพิษ นี่ก็คือการเดิน โอ้โห การจู่โจม อืม แล้วก็เวลาชนะ โอ้โห เป็นแบบนี้ครับผม ต่อสู้ ไปเพื่อน กัดมัน เจ้าเอเลี่ยนฉลาม เฮ้ย โอ้โห ติดพิษไปด้วยเมื่อกี้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย กัดทีนึง อืม ตัวแตกไปดิ เรียกพลทหาร นำทหาร รวมร่างครับผม อุ้ย ดูท่าโบยบิน เฮ้ย ออกมาเป็นตัวพ่นไฟ มา การโจมตีจะเป็นปืนพ่นไฟแบบนี้ วู้ฮู้ เวลาชนะ เอาละ นี่ อยู่ข้างหลังแบบนี้ ไป ปืน ปืนไฟ อุ้ย เผาผลาญ เฮ้ย ยอดเยี่ยม เอาเฮ้ย ตอนนี้ อืมเร็วๆ โอ้โห โชคดีที่ปืนไฟมันโจมตีแรงนะ อ่า และนี่ก็คือเจ้าตัวแรกครับผม อืม เจ้าเอเลี่ยนตัวแรกที่เราเรียกมา นี่ การเดิน <laughs> อ๋อน่ารักเหลือเกิน แล้วก็การโจมตีเป็นการฉกหาง เรียกเอเลี่ยน รวมร่างเอเลี่ยนครับผม แล้วก็เจ้า raptor สองตัว รวมร่าง อุ้ย เฮ้ย นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย บาซิลิส อือหือ ใช่ไหมนะ นี่ก็จะเป็นแบบว่า โอ้โห มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ double damage นี่การ attack อ่า ใช้หมัด เพราะว่ามีพลังเยอะ ว้า ฉันดีใจเหลือเกิน ไปเพื่อนตัวใหม่ ต่อยเข้าไป ต่อย โอ้โห ตัวอึดด้วยนี่ปะทะอย่างเดือดนะผมต่อยทหารตัวแตกอือตายพอดีเอาละตอนนี้เรียกพลทหารประจำด้านหลังนี่แบบนี้ละกันแล้วก็เอเลี่ยนแนวหน้าอีกสักสองตัวลุยช่วยกันจู่โจมหน่อยอืม นั่นแหละเฮ้ยซ้ายขวา แล้วก็เข้าไปตบ <laughs> ทหารแป๊บเดียวไม่รอดได้เวลาการรวมร่างเจ้าเอเลี่ยนกันอีกแล้วนะเจ้า raptor รวมกันนี่เอเลี่ยนเขียวรวมร่างครับผมเฮ้ยกลายเป็นไทแลนด์ว้านี่มันเอเลี่ยนนอกโลกความสามารถก็คือโจมตีแต่ละครั้งมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ในการรักษาเฮ้ยเพิ่มเลือดตัวเองอย่างนั้นล่ะนี่การเดินนะครับ เดินแบบนี้การโจมตีอุ้ยกรงเล็บเอเลี่ยน โอ้ยการชนะเฮ้ยดูท่าชนะของต่างดาวสิเพื่อนเอาละลุยเป็นแนวหน้าไปเลยอุ้ยตัวใหญ่อุ้ยฉกเจ้าตัวเขียวอุ้ยตบแล้วก็ฮิวครับผมฮิวตัวเองด้วย <laughs> สุดยอดคราวนี้เรามารวมร่างทหารกันบ้างสิทหารปืนพ่นไฟรวมกันโอ้ยปืนกลนะผมนี่สาดปืนกล โอ้สุดยอดลุยอย่าปุ๊บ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 อุ้ยปืนกลสาดกระสุน อืมสมกับเป็นแม่พลทหารร่างสามเราสามารถกดปุ่มเพื่อรวมร่างแบบนี้ได้ครับผมอ่านำเจ้าทหารรวมร่างปืนไฟรวมร่างปืนกลรวมร่างกัน หุยเฮ้ยบาซูก้าพลทหารบาซูก้าโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูติดสตันหนึ่งวิเอาบาซูก้าไปกินไป บาซูก้าจู่โจมโอ้โหแต่ว่านึกว่าจะโจมตีเป็นกลุ่มแม่ทีละตัวเฮ้ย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 เอเลี่ยนตายครับผมอุ้ย ไหวหรือเปล่าไหวอยู่บาซูก้ายิงตัวแตก มาเลยจ้ามีปุ่มการรวมร่างแบบง่ายๆไว้อยู่รวมร่างเอเลี่ยนไป โอ้นี่มัน super tyrant เฮ้ยเอเลี่ยนสี่แขนโอ้ยเฮ้ยการเดินนะผมแล้วก็ attack ว้ากรงเล็บอืมสุดโหดอู้พละกำลังน่าจะเยอะจากนั้นก็จัดแนวหน้ามาให้เยอะๆหลายๆตัวแล้วก็พลทหารไป ยิงครับผมโอ้ยนี่เข้าไปทุบกรงเล็บเอเลี่ยน เออโอ้โหบาซูก้าโอ้ยลุย มาคราวนี้อุ้ยติด stun โอ้ด้านขวาติดพิษอืมแล้วก็ตัวพ่นไฟนี่เฮ้ยยิงเราไม่เข้าครับผมอุ้ยตัวเรานี่เทพเกินตอนนี้เราจะรวมร่างตัวไหนกันก่อนดีนะเนี่ยผมปั๊บปั๊บปราบบาซูก้าสองตัวรวมร่างโอ้โห sniper อุ้ยปืน sniper ก็บอกเบลเลอร์เทอร์เลยนะอืมได้พล sniper มาตัวหนึ่งนี่เรียกได้ว่าโคตรโหดเดี๋ยวรวมร่างพลทหารพวกนี้รวมๆไว้ก่อนเยอะๆอีกตัวหนึ่งปั๊บปั๊บปั๊บปราบฟังก์ชันการรวมร่างที่โคตรเจ๋งเฮ้ยปึ๊บบาซูก้าโอ้ย sniper สองตัวนี่คราวนี้รวมร่างเอเลี่ยนนะผมใช้เงินให้มันคุ้มๆนี่เจ้าโอ้โห เอเลี่ยนพิเศษมาอีกตัวหนึ่งรวมร่างเอเลี่ยนตัวยักษ์เอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย queen นะผมราชินีของเอเลี่ยนมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลือดนะผมเป็นเอเลี่ยนที่เหมือนงูแล้วก็มีอาวุธแม่เสียบศัตรูสี่อันเลยโอ้ยจู่โจม sniper ยิงอุ้ยแรงโคตรอื้อหือส่องไปถึงด้านหลังตัวแตกครับผมแม่เรียกได้ว่าราชินีนี่อืมโหดสุดๆเสียบทีเดียวรู้เรื่องอุ้ยแป๊บเดียวตายไอ้พวกนี้มันกระจอกเกินผล sniper รวมร่างครับผมอู้ กลายเป็นรถจี๊ปเฮ้ยนี่โอ้ยิงปืนกลนะผมอู้เวลาชนะจะทำท่าแบบนี้ไปเลยจ้า ปืนกลโอ้ยเฮ้ยรถถังรถจี๊ปอ่าโอ้ยเท่านี้ก็พอแล้วนะพวกพลทหารเรียกได้ว่าศัตรูนี่ตามไม่ทันความเก่งของเราเลยนะไหนดูซิอืมฝ่ายเอเลี่ยนอุ้ยยังมีอีกหลายร่างฝ่ายมนุษย์ก็โอ้ยังมีแบบเทพๆอีกเยอะลุย ฝูงเอเลี่ยนปะทะ พวกพลทหารจิ้มไป โอ้ยฝ่ายศัตรูนี่ยังกระจอกมาควีนจิกครับผมจึงโอ้ยมีปืนกลแต่ก็สู้ไม่ไหวมาเรียกเพิ่มครับผมแม่ชอบการแบบว่ารวมร่างเอเลี่ยนเป็นพิเศษเออสีขาวสีม่วงอุ้ยได้ควีนมาเป็นสองตัวแล้วเพื่อนลุย มาควีนจิก โดนแบบโอ้โหเสียบรัวๆราชินีเอเลี่ยนสองตัว รวมร่างโอ้โหเวนอมเอเลี่ยนรวมร่างกับจักรกลมีโอกาส สิบสามเปอร์เซ็นต์ damage สองเท่า การเดินจะเป็นแบบนี้แม่เจ้าขาแมงมุมเหล็กอ่าส่วนการจู่โจมโอ้โห ใช้ขาในการโจมตีตอนนี้ก็เอาพวกมนุษย์ออกมารวมร่างกันบ้างสิปรับปรับ ได้มาเป็นนี่บาซูก้าสองตัวได้ sniper มาอีกตัวหนึ่งอ่าจู่โจมเจ้าขาเอเลี่ยนอุ้ยเสียบมันจึก พวกตัวกระจอกนี่ทีเดียวตายเลยนะเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนรถจี๊ปให้กลายเป็นพลทหารที่โหดกว่านี้ลุย จู่โจมเอเลี่ยนสีขาวสีเขียว มาแค่ขากระชากชีวิตได้ครับผมไม่เจ้าขาเหล็กมาพลทหารรัวๆครับผมนี่ sniper โอ้ได้รถจี๊ปมาเป็นสองคันรถจี๊ปทหารรวมร่างเฮ้ยกลายเป็นรถถังโอ้ยครั้งนี้นี่รถถังโจมตีโคตรแรงครับผมมาเป็นสายบุกตะลุยรถถังตุ้มโอ้ย โคตรแรงครับผมรถถังยิง ทหารตัวแตกโคตรขี้โกงครับผมรุนแรงสุดๆ map ใหม่มาแล้วจ้าห้องนั่งเล่นโอ้โหได้รับเงินด้วยนะเดี๋ยวเราจะต้องไปสู่เอเลี่ยนตัวต่อไปกันให้ได้รู้สึกจะเป็นตัวพิเศษที่เราอยากจะได้กันอยู่ Predator นั่นเองนะว่าแล้วก็เรียกเอเลี่ยนมาเลยเยอะๆอืมรวมร่างได้แค่ประมาณเท่านี้นะสำหรับในตอนนี้อ่าเท่านี้ไปก่อน เออแล้วก็เดี๋ยวเก็บเงินเพิ่มโอ้โห มีแต่เอเลี่ยนตัวเทพๆนี่คืออะไรเอ่ยฮะมี skill กันด้วยเหรออุกกาบาตนะครับไป ใช้ skill อุกกาบาต อะไรวะเนี่ย skill เสริมช่วยในการโจมตีไหนดูซิตอนนี้นี่ เอาละเจ้า queen สองตัว เฮ้ยได้แล้วเพื่อนเจ้าเอเลี่ยนขาหุ่นยนต์รวมร่างครับผมว้าวออกมาเป็นเจ้า Predator นักล่าแห่งกาแล็กซี่มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูติด stun หนึ่งวิโอ้ติด stun นานอยู่นะมีทั้งพลังปืนไฮเทคติดไหล่แล้วก็กรงเล็บที่ทรงพลังว้า Predator สุดแข็งแกร่งเจ้า Predator ออกลุยมาเข้าไปยิงโอ้โห stun เฮ้ยจีดโอ้ เฮ้ยโหดร้ายที่สุดอืมร่างสุดท้ายนี่ตัวอะไรก็ไม่รู้แต่น่าจะไปไม่ถึงตอนนี้แล้วก็พวกมนุษย์ ครั้งต่อไปจะเป็นเฮลิคอปเตอร์แล้วก็หุ่นยนต์อะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งโอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่แม่มีการรวมร่างเจ้าเอเลี่ยนแล้วก็พวกของเล่นทหารที่สนุกสุดยอดกันไปเลยนะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นกันดูก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยแม่ถูกใจเกมแบบนี้ไม่เอ่ยถ้าถูกใจเดี๋ยวพี่ก็จะหามาเล่นเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋ในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะอย่าลืมติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจูบจูบ